ครับผมต้องใส่ฮะคือ นักท่องเที่ยวจะได้นะฮะตัวตัวแปลภาษานะครับนะเพื่อไปอ่า ไปฟังเรื่องราวของพระราชวังนะครับด้านในว่ามีความเป็นมาอย่างไงนะครับนะก็จะมีหูฟังนะครับ มีหูฟังใส่นะครับเราก็เรียนรู้ไปด้วยครับแล้วก็ฟังไปด้วยเนาะ
แย่ไว้หูหูใหญ่กว่าไอ้นี่เว้ย
ครับนี่คือตัวตัวแปลภาษาครับ นะก็จะมีไกด์นะครับคอยแนะนำนะครับว่าแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับนี่คือตัวแปลนะครับโอเค
เอาไม่อยู่
ความสวยงามขนาดไหนนะครับนี่คือเป็นพระราชวังแห่งแรกของ ตุรกีนะฮะอิสตันบูลนะฮะนะ ส่วนฝั่งนี้
โอเคครับผม ประตูทางเข้าพระราชวัง โดมาบาเช่ สร้างโดยสุลต่านอับดุล เมชิสนะครับในปี สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ใช้เวลาก่อสร้างถึง สามสิบ ปี สร้างด้วยหินอ่อนศิลปะแบบตะวันออกผสมผสานกับตะวันตกนะครับ ตัวอาคารยาวถึง หกร้อย เมตร ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเล มามาล่าในช่องแคบบอสฟอรัสนะครับ ฝั่งทวีปยุโรปนะ ต้องบอกว่าตุรกีติดสองทวีปนะครับ นะทวีปเอเชียกับทวีปยุโรปนะครับ โอ้ต้องบอกว่า อลังการงานสร้างจริงๆนะครับ นี่คือ พระราชวังนะครับ โดมาบาเช่นะครับ เราจะเข้าไปเยี่ยมชมกันเลยครับผมว่า ด้านในมีความสวยงามขนาดไหนครับผม นะติดตามกันต่อไปนะครับ อากาศเย็นมากครับ นะอุณหภูมินี่ ติดลบแน่นอนนะครับ
ด้านในแต่ว่าด้านในพอดีเราเขาถูกว่าห้ามบันทึกภาพนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นกล้องเราจะอยู่แค่ข้างนอกนะครับลองชมภาพบรรยากาศด้านนอกแล้วกัน
ครับผมสวยมากๆเลยนะ
ครับผมอากาศเย็นๆครับ
โอ้โหด้านในนะครับนะ ก็จะเป็นนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันนะครับนะว่ามีความสวยงาม แค่ไหนนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นน่าจะเป็นกำแพง อีกด้านหนึ่งนะครับ อลังการมากครับพระราชวังนะครับ ด้านในสวยสวยนะฮะ วันนี้เราผมได้ไปเดินดูด้านในนะครับ แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวการการต่อสู้นะครับ แล้วก็ประวัติความเป็นมานะครับ ของพระราชวังที่นี่นะครับ รู้สึกว่าโอ้โหตื่นตื่นเต้นครับ แล้วก็ตื่นตาตื่นใจอลังการมากๆครับ แต่ห้ามถ่ายรูปนะฮะแต่ด้านนอกสามารถถ่ายรูปได้ครับ ผมก็เลยเก็บภาพด้านนอกมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆครับ นะก็อีกรอบครับ ตั้งแต่ประตูด้านหน้าเข้ามาครับ แล้วก็ยันด้านในครับ เราเดินดูทุกห้องละนะครับ ชั่วโมงครึ่งครับ ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างจริง ๆ นะครับสำหรับ พระราชวังนะที่ตุรกีนะครับนะเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะครับ ตั้งแต่ยุค โรมันครับผมนะ อ่ะอีกรอบนะฮะ ตรงนี้อีกรอบนึงนะ โอ้โหให้เพื่อนๆดูความยิ่งใหญ่ของพระราชวัง
ค่ะ
ตรงนี้เรากำลังทดลองของ
อันนี้นะคะ เก่ารักตุรกีนะเขาบอกว่าต้องลองนะคะพลาดไม่ได้ก็
เอาละตุรกี
นี่ครับเดี๋ยวแกะให้ดูครับเดี๋ยวแกะให้ดูเนื้อเอา
คือ
อ้าวอย่างนี้เหรอ
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบให้ดูนะครับอ่าคุณต้นถือล็อกมองนะ
โอ้โอ้ เอาละเอาละตุรกี
เอาไม่ออกนะถุง
อ่าอ่าอ่า
อ่ามาดูระยะใกล้ครับเอาต้อมขอนิดนึง
อ่าโอเคโอเคเกาลัดตุรกี
เม็ดมันนะครับเหมือนเกาลัดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเห็นไหมครับ
สีสีเหลืองเนาะ
สีเหลืองครับคั่วพอคั่วเสร็จแล้วมันจะแตกออกกลางเนี่ยครับเปิดกลางให้เราแล้วแหวกออกครับ
ครับ ครับผม
นะครับแกะง่ายมากครับไม่เหมือนเกาลัดจีนครับดูเม็ดครับผมสุดท้ายมันคือเกาลัด
อ่า ดูเม็ดดูเม็ด เกาลัดโอ้โหนะ
หวานมันเค็มเหมือนกันครับ
น่ากินน่ากินครับ
หวานมันเหมือนกันครับ
อันนี้ก็คือพ่อค้าขายเกาลัดครับ ดูสิครับ <laughs> เออนี่ได้นะ นี่พลัก ครับผมนะ โอ้
น้ำหวาน
ครับผมข้าวโพดตุรกี